ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto System ช่องที่มุ่งเน้นการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีระบบยานยนต์และอาวุธยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ที่มีความน่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลก สำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักและติดตามข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับขีปนาวุธ DF 41 รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ที่ทรงพลังและทันสมัยที่สุดของโลกในปัจจุบัน DF 41 หรือที่หลายคนรู้จักกันว่าดงเฟง สี่สิบเอ็ด คือขีปนาวุธข้ามทวีปที่ได้รับการพัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่องเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการโจมตีและการป้องปรามทางทหาร สำหรับเวอร์ชั่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความล้ำสมัยยิ่งกว่าเดิม ทั้งในด้านสมรรถนะความเร็วพิสัยการยิงความแม่นยำและระบบนำวิถีที่ทันสมัยที่สุดการออกแบบทางวิศวกรรมยังคงเน้นความแข็งแกร่งและความทนทานเพื่อรองรับการใช้งานจริงในทุกสภาพแวดล้อม ในด้านสเปค DF 41 ปี สองพันยี่สิบห้า มีพิสัยการยิงไกลกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตร ทำให้สามารถครอบคลุมเป้าหมายได้เกือบทั่วทั้งโลก จุดเด่นสำคัญคือการบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์แบบ เอ็ม ไอ อาร์ วี ได้หลายหัวในขีปนาวุธเดียวซึ่งช่วยเพิ่มศักยภาพในการโจมตีหลายเป้าหมายพร้อมกันความสามารถนี้ถือเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ DF 41 กลายเป็นหัวใจสำคัญของยุทธศาสตร์การป้องปรามทางทหาร นอกจากนี้ระบบขับเคลื่อนและระบบนำวิถีของรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการพัฒนาให้ก้าวล้ำไปอีกระดับ โดยใช้เทคโนโลยีระบบนำวิถีแบบอินเทอร์เชียลอผสมผสานกับระบบดาวเทียมที่มีความแม่นยำสูงทำให้สามารถเจาะทะลุการป้องกันทางอากาศของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพการออกแบบใหม่ยังคำนึงถึงการลดการตรวจจับจากเรดาร์ด้วยการใช้โครงสร้างและวัสดุที่ช่วยลดการสะท้อนคลื่น ตัวขีปนาวุธถูกติดตั้งอยู่บนรถขนส่งและปล่อยยิงแบบเทลที่มีขนาดใหญ่และแข็งแกร่งโครงสร้างของเทลได้รับการปรับปรุงให้มีความคล่องตัวสูง สามารถเคลื่อนที่ได้ในพื้นที่ต่างๆตั้งแต่ถนนลาดยางไปจนถึงภูมิประเทศที่สมบุกสมบัน สิ่งนี้ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในการเคลื่อนย้ายและเพิ่มโอกาสรอดจากการตรวจจับก่อนถูกโจมตี ในมุมมองขององค์การใช้งานจริง DF 41 ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อการโจมตีโดยตรงเป็นอันดับแรก แต่เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์การป้องปรามเชิงนิวเคลียร์ ความสามารถในการยิงโจมตีระยะไกลและบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์หลายหัวพร้อมกันเป็นการแสดงพลังทางทหารและเป็นเครื่องมือสำคัญในการรักษาสมดุลเชิงยุทธศาสตร์ระหว่างประเทศมหาอำนาจ อีกสิ่งหนึ่งที่น่าจับตามองคือการออกแบบด้านในของระบบเทลสำหรับเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบห้า ที่มาพร้อมห้องควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง แผงควบคุมดิจิทัลหน้าจอแสดงผลข้อมูลแบบเรียลไทม์ และระบบสื่อสารที่ทันสมัยซึ่งช่วยให้การปฏิบัติการมีประสิทธิภาพมากขึ้น นักวิเคราะห์หลายคนเชื่อว่าการอัปเกรดครั้งนี้ทำให้ DF 41 มีความได้เปรียบเชิงเทคโนโลยีอย่างชัดเจนเมื่อเปรียบเทียบกับอาวุธในกลุ่มเดียวกัน ในแง่ของความทนทานและอายุการใช้งาน ขีปนาวุธรุ่นนี้ได้รับการออกแบบมาให้สามารถเก็บรักษาได้เป็นเวลานานโดยไม่ต้องการการบำรุงรักษามากนัก ซึ่งช่วยลดต้นทุนและทำให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ ระบบป้องกันตนเองของเทลก็ได้รับการปรับปรุงเช่นระบบพรางตัวการสื่อสารเข้ารหัสและการเคลื่อนที่แบบกระจายตัวเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับ นอกจากสเปคและสมรรถนะแล้วสิ่งที่ทำให้ DF 41 ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับความสนใจมากขึ้นคือการนำเสนอในงานสวนสนามทางทหาร ซึ่งแสดงให้เห็นถึงภาพลักษณ์ที่ทรงพลัง โครงสร้างที่ใหญ่โตและการจัดขบวนที่มีระเบียบเรียบร้อย ซึ่งเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ของพลังทางทหาร นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงมองว่า DF 41 ไม่ได้เป็นเพียงแค่อาวุธทำลายล้างสูง แต่ยังเป็นเครื่องมือทางการเมืองและการทูตที่ใช้สร้างแรงกดดันและการป้องปรามในระดับโลก ความสามารถในการโจมตีระยะไกลทำให้หลายประเทศต้องให้ความสำคัญและพิจารณาอย่างรอบคอบในการกำหนดนโยบายต่างประเทศ โดยสรุป DF 41 รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นการก้าวกระโดดครั้งสำคัญของเทคโนโลยีขีปนาวุธในยุคปัจจุบัน ทั้งในด้านพิสัยการยิงระบบนำวิถีความสามารถในการบรรทุกหัวรบหลายหัว และระบบการเคลื่อนที่ที่คล่องตัว การผสมผสานเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยกับแนวคิดเชิงยุทธศาสตร์ทำให้อาวุธรุ่นนี้ถูกจัดให้อยู่ในระดับแนวหน้า และยังเป็นหัวใจสำคัญของสมดุลเชิงยุทธศาสตร์ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี่คือการรีวิวสเปคและคุณสมบัติเด่นทั้งหมดของ DF 41 ปี สองพันยี่สิบห้า ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้หากคุณชื่นชอบการนำเสนอในรูปแบบนี้และอยากติดตามข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีระบบยานยนต์และอาวุธยุทโธปกรณ์ที่น่าสนใจจากทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto System ของเราเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆในครั้งต่อไป